มา วันนี้มาไลฟ์สดมาวินมาแวะกับน้องแซนคุงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 สวัสดีทุกท่านหมอลำอั๋นพาซิ่ง รายงานตัวสั้นๆได้ใจความ ไม่ได้เข้ามาดูก็มาทักทายพูดคุยกันเด้อ คุยกันสบายๆเดี๋ยวแชร์ไปเก็บก่อน สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีน้องแฟนต้าครับสวายโดงนะครับมาฟังกันน้องแซนคุงไอ้แก่ล้านปีใช่ไหมพี่ก็อยากจะมาฟังเหมือนกัน วันนี้มาเร็วนะรีบเข้ามาไลฟ์สดพูดคุยกันเดี๋ยว4 ทุ่มก็4 ทุ่มกว่าๆก็จะนอน นอนแต่หัวค่ำตื่น6 โมง 7 โมง หาซื้ออะไรกินประมาณเนี้ย ทำกับข้าวกินเองก็ได้ไม่ได้ยากอะไร ซื้อกลับมากินแค่นั้นแหละ เป็นไงบ้างทุกท่านได้อะไรกินตอนเย็น มา เดี๋ยวเรารอแขกรับเชิญของเราก่อนนะ วันนี้คนดูอาจจะน้อยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็มาคุยกัน ถ้าเล่าเรื่องเขมรนะคนดูเยอะมันนำสู่เยอะไง แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ทำคลิปสั้นใช่ไหมล่ะคลิปสั้นก็ อยากทำนะถือว่าหาค่าขนมกันแล้วกันได้บาท2 บาทก็เอา อย่างเราก็ได้คนดูอ่ะ ก็มีคนดูเยอะนะ เป็นไงบ้างเดี๋ยวมานั่งรอก่อน น้องแซนคุงมาพอดี มาเข้าร่วมรายการตอนนี้เน็ตเสถียรแล้ว สวัสดีน้องแซนคุงครับเอากลับมานอนบ้านกันเลยเป็นไงบ้าง
แย่ นะครับ เพราะว่าคือแบบนอน
ได้อะไรกินตอนเย็นวันนี้ วันนี้พี่กินไก่ทอดต้มปลาแล้วก็ผัดกะเพราตอนเย็น
ผมกินกับทอดปีกไก่แล้วก็กับน่องไก่ครับ
อ่ะเล่า
วันนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้จะเล่าเรื่องอะไร
วันนี้คือก็จะเป็นการคุยกันวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องเจอศึกหนักตั้งแต่ วันที่25จนถึงว่าปีใหม่นะครับ
วันนี้วันสุดท้ายเนาะแล้วก็ปีใหม่ก็ยาวเลย
วันนี้
หลังปีใหม่นั่นแหละจะได้คุยกันเนาะ สวัสดีคุณนัน ดิคุณทิสเทครับเอาดิออนคุณทิตยาสวัสดีคุณทิตยานะครับผู้ชมคนใหม่ อ่ะเล่าน้องเซนเล่าไปก่อนว่าวันนี้วันสุดท้ายในการ คุยกันใช่ไหมแล้วหลังปีใหม่ก็จะได้มาคุยกันอีก
ครับเนี่ยหลังปีใหม่ก็จะได้มาคุยกันนะครับตั้ง คือวันพรุ่งเนี้ย ผมเนี่ยครับคือความจริงมันว่างอะแต่ว่าแบบผมก็ต้องเอาเวลาไปเตรียมตัวนะครับเราก็ต้องเอาเวลาแบบ
เตรียมตัวไปเยอะ
ไปเตรียมตัวครับเพราะว่าคือแบบทางร้านเขาก็แบบ ทางร้านบาร์เทนเดอร์ของผมเนี่ยเขาก็แบบจัดแบบแบบตกแต่งร้านนะครับอืม
ๆ
ตกแต่งร้านปุ๊บผมเนี่ยก็ต้องนอนเอาแรงให้โฟครับแล้วก็แบบต้องไปรับมือฟัดวงฟัดเหวี่ยงกับลูกค้าที่ว่าแบบว่าแบบทยอยกลับมาจากกรุงเทพนะครับ เออ จากกรุงเทพเลยนะครับเยอะมากนะครับ ช่วงแบบคือผมอะมาทำงานอยู่แบบนี้ครับในขอนแก่นเนี่ยคือว่าช่วงแบบ คือว่าแบบช่วงแบบกาฬสินธุ์ขอนแก่นเนี่ยคือรถเริ่มเยอะนะครับเนี่ย นะครับ
กับเขากลับบ้านปีใหม่แล้วก็ช่วงสงกรานต์อีกโอ้โหยาวเลยทีนี้
นะครับสงกรานต์ปีแบบปีปี26เนี่ยก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามันจะนานไหมครับว่าแบบ ว่ามันอาจจะ3 วันไหมหรือว่าแบบมันจะเพิ่มเป็นจาก5 วันเหมือนปีประมาณแบบเหมือนปี24 25นะครับเหมือนปีแบบ2024นะครับอืม แล้วก็ต้องมาดูกัน นะครับ และทีนี้ นะครับแบบ ครอบครัว อาชีพ Family เนี่ยเขาก็แบบเตรียมงานอะไรไว้เรียบร้อยครับแบบก็จัดฉลองแบบ วันคริสต์มาสให้แบบจับของขวัญน่ะ <chuckles> ครับจับของขวัญว่าแบบใครจะได้อะไรบ้างครับ
อืม
เขาก็ออกเงินครับโดยที่ว่าแบบเขาก็ไม่ได้มีการบอกกันนะครับเพราะว่าแบบเฮ้ยใครซื้ออะไรมา ก็ต้องแบบว่า ก็ต้องแบบว่าแบบคือจับเสร็จหมดก่อนปุ๊บแล้วก็ต้องแบบมาพูดแบบทีหลังว่าแบบใครได้อะไรของอะไรกันบ้างนะครับ อืม
แต่ว่าอาชีกับน้องนนท์เนี่ยอยากจะได้ PS5 ใช่ไหมครับ
PS5 นะครับ ตอนแรกคือผมก็กะว่าคือแบบจะเอาไปใส่ในของขวัญในสุดท้ายคือผมก็ไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าคือแบบเสียดายของ ถ้าแบบถ้าเครื่องหนึ่งมันพังแล้วผมไม่มีอีกเครื่องหนึ่งสำรองไว้แชร์มันก็เสียดาย
สวัสดีคุณลำพลอยนะครับ
เสีย เสียดาย และตอนนี้แบบมันเตียงแบบว่านี่ผมจะปรับ renovate ใหม่ครับคือว่าไม่มีเตียงนะครับแต่ว่าเป็นแบบที่นอนปูพื้น ก็ไม่ได้ต่ำอะไรแบบไปกว่านั้นคือแบบมันเป็นแค่แบบที่นอนนะครับส่วนแบบแค่เตียงมันเอาออกนะครับ แค่ตีมันออกครับคือแบบมันก็ไม่ได้ต่ำพื้นอะไรไปมากกว่านี้ครับนะครับ คือแบบ เชื่อนะ ขนาดวันที่23เนี่ยนะครับขนาดวันที่23เนี่ย ตอนผมแบบกลับมาจาก ไปเยี่ยมอาชีมาผมยังตกใจนะครับเพราะว่าอะไรไหม คือลูกค้าเต็มร้านมาก เต็มร้านมากเลยนะครับ คือเริ่มเต็มร้านเนี่ยคือเที่ยวนะขนาดวันปกติเนี่ยคิดว่าเต็มร้านแล้วนะและยิ่งเนี่ยจะเป็นช่วงแบบคริสต์มาสกับปีใหม่ครับก็ ยิ่งเต็มร้านอีก <laughs> นะครับ
อืม
ยิ่งเต็มร้านเลยนะครับ ก็มีทั้งลูกค้าแบบ เออลูกค้าแบบหน้าใหม่กับหน้าเก่าบ้างครับลูกค้าหน้าเก่าก็ลูกค้าประจำมาแหละนะครับลูกค้าขาประจำ
อืม
ส่วนพวกหน้าใหม่เนี่ยคือแบบว่าแบบก็แวะแบบมาลองชิมนู่นชิมนี่ชิมนั่นนะครับ ผมอ่ะคือว่าแบบก็ไม่ได้เข้าไปในร้านคือผมก็แค่แบบยืนดูนอกร้านอ่ะคือไม่ได้ยืนดูนั้นนะแค่ยืนดูแป๊บนึง แต่แค่ผมคือผมยืนดูนอกร้านอ่ะผมก็รู้ได้แบบว่าผมแบบ จะต้อง เหนื่อยแค่ไหน <laughs> นะครับ
เข้าใจเข้าใจอืม
แค่เห็นนอกร้านเนี่ยผมก็แทบอยากจะอันนี้แหละนะครับ ครับส่วนอาชีกับนนท์เนี่ยครับคือว่าพวกมันเนี่ยก็เริ่มแบบจะตีกันเลยนะครับตีกันเรื่อง PS5 นะครับก็คือแบบ ในบ้านอาชีเนี่ยมันมีคนบอกว่าคือมันจะซื้อ PS5 มา ไอ้นนท์ก็ไม่อาชีอ่ะมันเลยตีกันนะเพราะแบบใครจะเป็นคนได้ PS5 นะครับ คือก็ตีกันนะครับตีกันอย่างนั้นแหละนะครับแบบตีกันแบบไม่มีใครยอมใคร นะครับ
อืมไม่มีใครยอมใคร
นะครับชนิดที่เรียกว่าแบบคือแบบตีกันทั้งวันทั้งคืนนะแบบเพราะว่าเรื่อง PS5 นะครับ นะแล้วก็มีจะมีหลายคนสงสัยครับว่าเอ้าทำไม
เออ บางวันมันมีการกระทืบกันไหมบางวัน
นะครับ แล้วมันก็จะมีบางคนสงสัยนะว่าเอ้าแค่แบบเอ้าไอ้สองคนนี้คือมันรวยไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ไปซื้อเอาเอง คือมันรวยก็จริงนะครับแต่ว่าคือแบบ ตังค์ที่ว่าแบบพวกมันมีในตอนเนี้ย
มันอยากตีกินก็คือมันขี้เกียจเดินทางไปซื้อก็เลยอยากจะมาขอซื้อกับน้องแซนคุงที่อยู่ใกล้สุดไงสวัสดีพี่นิคนใช่ไหม
ต้องเอาแบบ ฮะฮะอะไรนะ
มันพูดง่ายคือสองคนเนี้ยรวยก็จริงแต่ ไม่อยากจะเดินทางไปซื้อไกลก็เลยอยากมาซื้อใกล้ๆใช่ไหม
ไม่ครับคือว่าแบบคือเงินที่มีอ่ะครับแบบมันต้องแบบเอามาดูแลค่าใช้จ่ายของเอมิลี่นะครับอืม
ไหนรวยไหนรวยมากแต่ตอนเนี้ยทำไมอ่ะ ต้องมัน ขี้เกียจเอามาซื้ออีก ต้องมาซื้ออีกสวัสดีน้องแอดไทยแลนด์นะครับสวัสดีครับ
ไม่ครับ
ไม่เจอกันนานเห็นถามหาอยู่
ไม่ครับคือแบบว่า
กับน้องไอโฟนด้วยนะ น้องหลายคนนะน้องแฟนต้าก็จะดูหรือเปล่าพี่ทองพี่ปอเนี่ยก็ถามหาไอ้แก่หลานปีอยู่ตอน
นะครับคือแบบว่า คือมันต้องแบบเอามาดูแลเอมิลี่กับลูกๆนะครับแบบไอ้นนท์มันก็ต้องแบบมาดูแลเมียตัวเองครับส่วนไอชีคือแบบว่าแบบมันก็ต้องช่วยอีกแหละคือทั้งบ้านเขาก็ช่วยเอมิลี่หมดเลยครับ มันเลยแบบต้องหาของฟรีนะครับคือแบบผมอะ คือไอ้ตอนแรกก็คิดว่าแบบว่าจะเอาไอ้เครื่องสองเนี่ยไปนะสักพักสุดท้ายก็เลยเอาไม่ไปแล้วผมเลยตัดสินใจคือ ไปซื้อเองเลยนะครับผมเลยตัดสินใจคือว่าแบบไปซื้อเองอะไรเงี้ยนะแบบผมก็มาแพ็ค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 เนี่ยแบบผมก็เอาไปไว้นะครับโดยที่แบบผมไม่บอกว่า คือตอนแรกใช่ไหมผมแบบผมเนี่ยโกหกว่าคือมันเป็นกีตาร์แบบกีตาร์ตัวน้อยอะนะครับผมโกหกว่ามันเป็นกีตาร์ตัวน้อย คือตอนแรกแบบทั้งบ้านเขาก็เชียร์นะมาดูกันว่าคือว่าใครมันจะมีใครบอกว่าแบบจับได้ PS5 ของผม ถ้าเกิด
สุดท้ายใครจับได้ล่ะ
ผมบอก ผมบอกนะถ้าเกิดว่าแบบไอ้นนท์กับไอ้เชียร์ถ้าเกิดว่าสองคนเนี่ย ถ้าคนใดคนหนึ่งมันจับได้ผมบอกเลยนะแย่งกันทั้งวันตีกันตายอ่ะนะครับ บอกคำเดียวคือว่าแย่งกันทั้งวันเนี่ยแย่งกันทั้งวันตีกันตีกันทั้งวัน
ทำไมไม่ตั้งกฎว่าเล่นคนละ2 ชั่วโมงสลับเปลี่ยนกันไงมันจะได้อันนั้น
คือต้องเข้าใจนะว่าคือไอ้สองเนี่ยคือว่าแบบความอดทน
โอ้ มายองเนสลุงฮุนมาเนตตัวจริงมาแล้วมาพวกเดียวกันไม่เป็นไรพวกเดียวกัน ฮุนมาเนตกับวุ้นเส้นแล้วก็เจ๊มาลีด้วย
อ่าคือถ้าถามว่ามันตั้งกฎได้ไหมคือแบบมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะคือแบบว่าผู้ชายในบ้านอาชีพแฟมิลี่เนี่ย มันมีแต่คนแบบว่าแบบความอดทนต่ำกันทั้งนั้นเลยนะครับ
คนพูดง่ายๆก็คืออันในแก๊งอันบ้านอาชีพคนรวยก็จริง
มันไม่เหมือนแบบ
รวย แต่ว่าความอดทนมันต่ำ
ครับ แต่ความอดทนมันน่ะต่ำ
ใช้เงินแก้ปัญหาใช่ไหมล่ะเหมือนกับว่า น้องอะไรนะ น้องแบมอ่ะเออ เป็นคนที่หลายผัวยังไม่พอยัง
ผมคิดว่าแบบ
หาเอาเงินซื้อผัวอีก
คือแบบ นะครับคือว่าแบบมันก็แบบไม่ได้ต่างกับผมหรอกเพราะว่าผมมันก็เป็นไอ้เก๋ล้านปีครับแบบอะไรนะเป็นไอ้เก๋ล้านปีไมโครเวฟครับแบบเป็นคนแบบใจเย็นนะครับเออ แต่ไอ้พวกนี้คือว่าแบบสอง
พวกเดียวกันน้องแอดไทยแลนด์พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
อุ้ยมี FC มาใหม่ นะครับมี FC มาใหม่ FC จากข้างบ้านซะด้วยฮะ
พวกเดียวกันนี่แหละไม่เป็นไรหรอกพวกเดียวกันนี่ไม่เป็นไร
อ้าวเออคุณมานิตคือว่าหักหลังประเทศตัวเองกันเหรอทำไมถึงไม่ไปเป็นพวกเดียวกัน
ไม่มันไม่ใช่หักหลังคือหัวมันงอก โดนไอ้วุ้นเส้นด่าจนว่ามันคิดมากแล้ว
ฮะ
<laughs>
อ๋อ มันคือแบบมันเครียดเพราะว่าแบบโดนพ่อตัวเองด่ามันเลยแบบย้ายฝั่งมาอยู่กับไทยเหรอ
เออควบคุมพ่อไม่อยู่แล้ว จนว่าหัวงอกแล้วเห็นไหมขนาดไอ้ฮุนมานีน้องน้องชายของมัน มายองเนสก็ยังหัวล้านอ่ะหมดหัวแล้วเหลือแต่สองข้างตรงเนี้ย
อืม โอเคโอเคโอเค อ๋ออย่างนี้นี่เอง คือโดนพ่อด่าแล้วก็งอนพ่อนะก็เลยแบบ อยากจะแก้แค้นพ่อเลยไงแบบย้ายฝั่งมาอยู่กับฝั่งไทยอ๋อโอเค เอ้ยเข้าใจเขมรเนี่ยคือแบบเขมรเนี่ยบางคนมันก็เริ่มตาสว่างเนี่ย อันเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่ว่าแบบดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยแหละเพราะว่าคืออะไรไหมนายกจากฝั่งกัมพูเชียเนี่ยตาสว่างแล้วก็ได้ย้ายฝั่งมาอยู่กับไทยนะเพราะว่าแบบสาเหตุ
โอ้ย
คือสะเทือนโลกเลยเพราะว่าโดนพ่อ
คนที่ฉลาดนี่ก็อยู่ในเขมรไม่ได้นะ น้องแซนส่วนมากอยู่ต่างประเทศ หรือไม่ก็ฉลาดก็จริงแต่แสดงในสิ่งที่มันโง่ๆไงยึดติดแต่กำแพงเรียนวันละ2 ชั่วโมงแค่นั้นกับดื่มน้ำชาเขียวด้วย
น้ำชาเขียวสงสัยแบบสงสัยมันอยากขับโซเดียมครับ นะครับเคยได้ยินไหมเคยได้ยินสโลแกนนี้ไหม ดื่มน้ำชาเขียวถ้าเกิดว่าอยากผอมต้องดื่มน้ำชาเขียวแต่พวกมันเนี่ยแบบดื่มน้ำชาเขียวผสมเยี่ยวหมา
คือน้ำชาเขียวที่มันเอามากินน่ะมันไม่ใช่ชาเขียวธรรมดาอยู่ที่บ่อน้ำเก่าข้างกำแพงวัด ที่มันชื่นชมนะ
แล้วก็แล้ว คือแบบ นะครับไม่ฮะคือแบบมันเป็นอะไรไหมใบชาเขียวที่ว่าแบบเอามาหมักกับขี้ควายอะไรเงี้ยแบบก็แบบไปตักน้ำเน่าข้างกำแพงวัดเนี่ยเอามาเทใส่นะแบบก็ผสมเยี่ยวหมาลงไปอะไรเงี้ยแบบก็ ใส่ยาหวานกับน้ำตาลไปนิดนึงอะไรนะแบบก็คนคนคนเอาไปต้มแล้วก็เอามาคั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เอามา
เออ กินเข้าไปปุ๊บและจากนั้นก็พูดป้าตามสติไม่ถึงชั่วโมง
นะครับ คือรสชาติ <coughs> นะครับ คือเขาบอกคือว่าเขาคือสโลแกนของคนไทยอ่ะเขาบอกว่าคนไทยกินน้ำชาเขียวแล้วพุงจะหายแต่เขมรเนี่ยกินปุ๊บ ล้างไส้ล้างกระเพาะ อ่า
ออกมาหมดทางดากเลย ไม่ต้องหนุ่มนาด้วย
ครับ
<laughs>
ไม่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบไอ้อาชีกับไอ้กัดกันที่ว่ามันโดนบากีลุมสกรรมอะนะครับ
เออถ่ายคล่องด้วยอันนั้น
แค่ตดพูดเดียวก็ออกเลย
เออถ่ายคล่องโล่งดาก
ถ่ายคล่องสบายใจถ่ายคล่องสบายตูดโลกดัก
ใช่ไหม พรุ่งนี้พี่นอนตื่นสายได้ตื่น8 โมง ไปทำงานก็9 โมง
นะ นะครับ นั่นแหละครับคือว่าผมเนี่ยคือแบบพอผมมันไปเห็นไอ้คลิปแบบนี้มาจริงๆนะที่ว่าแบบมันผมเห็นส่วนผสมเนี่ยครับ
พี่แซนหนังตาสู้ไหมหนังตาก็คือเหมือนจะหลับแล้วน้องแอดไทยแลนด์หมายถึง
ใช่ไงเพราะว่าคือแบบว่าแบบนั่งรอแบบพัดลมแบบพัดตามานานไงนะครับแล้วก็แบบบวกกับเหนื่อยด้วยนะครับ <chuckles> ยิบเนี่ย25 25ถึง31เนี่ยเจอศึกหนักนะลากยาวเลยอะกว่าจะได้คุยกันหลังปีใหม่อะนะครับ
เออโอเคหลังปีใหม่เนาะน้องแซนคุงก็เก็บแรงไว้เยอะๆไม่ไหวก็อย่าฝืนดูแลสุขภาพด้วยถ้าไม่ไหวก็บอกพี่ได้แล้วก็ ลงไลฟ์ได้เลยไม่มีปัญหาไม่ได้กำหนดเวลา
อ่านั่นแหละครับ คือผมอะไปเห็นไอ้คลิปแบบนี้จริงแหละแล้วก็แบบมันไม่ได้มีแค่สูตรเดียวนะมันก็แบบเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะนะครับแบบ อย่างเช่นว่าแบบขนมคุกกี้อบขี้ควายอ่า <chuckles>
เอาขี้เขมรมากินขี้วัวขี้ควายจ้ำกับข้าวเหนียว
นะครับอ่า และอาหารเนี่ย
มันไม่ใช่ขี้เพี้ยนะ
แล้วแบบแล้วอาหารนี่คือแบบเป็นอาหารที่แบบว่าแบบที่ว่าแบบผู้บ่าวผู้สาวจากฝั่งภาคอีสานนะครับแบบชอบที่สุดก็คือว่าจะเป็นซอยจุใช่ไหมครับแบบอะไรนะแบบเนื้อดิบ
กินเนื้อวัวดิบมันจ้ำแจ่วแซ่บๆนะ พยาธิมันก็มีอยู่แต่ว่าเขาทำสะอาด
แต่อันเนี้ย แต่ว่าเออ ครับแต่ว่าเขมรเนี่ยครับแบบซอยจุขี้ควาย คือแบบว่าเออแบบ เอาเนื้อหมาเนื้อแมวเนี่ยไปจุ่มขี้ควายแล้วก็ เออพูดแล้วจะหิวกิ้วเลยทีเดียวอืม นะครับ อืมโอเคดูเหมือนว่าใกล้จะ 4 ทุ่มแล้วผมจะได้ลงไลฟ์แบบจะไปนอนเอาแรงนะครับพรุ่งนี้แบบว่าแบบก็ต้องไปจัดสถานที่ครับเตรียมต้อนรับคริสต์มาสนะครับ นะครับผมจะลงไลฟ์ณบัดนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ว่าเข้ามารับชมไลฟ์สดนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่อั๋นจากใจจริงด้วยนะครับที่ว่าให้ผมเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สดนี้แล้วก็ให้ผมเข้ามาเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังภายในวันนี้ครับสวัสดีครับเจอกันหลังปีใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องแซนคุงนะครับแขกรับเชิญประจำรายการของเราวันนี้เรามาวินมาแวะกันคุยกันสนุกสนานเนาะ เดี๋ยวผมต้องขอบคุณหลายคนนะขอบคุณน้องแฟนต้าน้องแอดไทยแลนด์สบายโดงเมียงปะทุกท่านนะครับที่มาดูช่องหมอลำอัน พาซิ่งนะครับ นะกดติดตามกันเยอะๆอ่ะก็ได้เวลาสมควรแล้วพรุ่งนี้ก็อัปโหลดคลิปนะครับที่ช่องหมอลำอันพาม่วนไปดูได้เลยนะ ขอบคุณหลายๆสำหรับมะม่วงมะพร้าวที่เอามามอบให้ผมนะครับสบายดงเมียงปะสวัสดีครับ